Digital Lock รุ่น LBS10F อุปกรณ์และวิธีการติดตั้ง
มือจับด้านหน้า มือจับด้านใน ไส้กุญแจ ตลับล็อก แป้นรับตลับล็อก กุญแจจำนวน2ดอก แกนมือจับ ข้อต่อมือจับ สกรู
สปริง
กิ๊บล็อก แกนมือจับ คีย์การ์ดจำนวน2ใบ แผ่นเพลท แบตเตอรี่
1. เจาะประตูตามแบบที่ต้องการติดตั้ง 2. ใส่ตลับล็อกเข้าที่สันบานประตู พร้อมยึดสกรู 3. นำไส้กุญแจใส่เข้ากับช่องรูกุญแจของตลับและยึดด้วยสกรู 4. ใส่ข้อต่อที่แป้นมือจับด้านหน้าและขันให้แน่น 5. ใส่สปริงที่มือจับด้านใน พร้อมใส่แกนมือจับด้านใน 6. ใส่แกนบิดล็อกที่ปุ่มบิดด้านใน พร้อมใส่กิ๊บล็อก 7. นำสายไฟ มือจับด้านหน้าทั้งสองเส้น ร้อยผ่านรูเจาะข้างบน พร้อมประกอบ 8. ใส่แผ่นเพลทด้านใน พร้อมยึดสกรู 9. นำสายไฟ หัวเสียบสีขาว เสียบเข้ากับช่องเสียบสีขาวของตัวล็อกด้านใน 10. ถอดฝาครอบรังถ่าน มือจับด้านใน 11. ประกอบมือจับด้านในและยึดสกรูให้แน่น 12. ใส่แบตเตอรี่พร้อมใช้งาน